สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาปังมากๆนะครับ เข้าตัวเจาะนะครับ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่แอดฟันให้ผิดเองนะครับ จะมาเลขที่ไม่ฟันให้ทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลฮานอยกันก่อนนะครับฮานอยประจำวันที่ 21 เดือน 9 2563 นะครับ ผลออก 556 และ 94 นะครับ เข้าตัวเจาะ 94 นะครับ ส่วนเลขฟันนะครับ ที่ผมฟันให้ก็หลุดไปนะครับ มาเลขตัวที่ไม่ฟันนะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับ ผลออกบน 757 นะครับ ล่าง 81 ตัวนี้ก็ตัวเจาะไม่เข้านะครับ ส่วนเลขที่ฟันให้ก็ไม่ถูกนะ มันจะมาเลขหลังหมดเลยนะครับ มาเลขเด่น 8 แทนนะครับ และฮานอย VIP นะครับ ผลออก 473 นะครับ และล่าง 98 นะครับ เข้าตัวเจาะ 73 นะครับ ผมก็ฟัน 6 ให้นะครับ ให้วิ่งให้รูดแต่ดันมาออกเป็นเลขหลังหมดเลย เลขที่ฟันให้วันนี้หลุดหมดเลยนะครับ ก็ต้องขออภัย FC ที่ได้นำไปวิ่งไปรูดนะครับ แนวทางฮานอยแอดจะวางเลข 3 ตัวให้ด้วยนะครับ รอบนี้ก็ให้ FC นะครับ จดเล่นๆดูไปก่อนนะครับ ถ้าแนวทางมันเข้ามาดีก็ค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ รอบพิเศษนะครับแอดวางให้ 4 กับ 6 นะครับ 4 กับ 6 นะครับ เลขเจาะ 4 นะครับ ผมให้เป็น 4 5 4 6 4 9 และ 4 0 นะครับ ตัวฟันจาก 6 นะครับ 6 5 นะครับ 6 1 6 9 6 0 นะครับ เรามาดู เลขกันกันนะครับ ผมให้6 7นะครับ4 7แล้วก็เลข3ตัวนะครับ6 4 6 6 4 9ถ้ามีเสียงเครื่องยนต์ รบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ผมฟันให้4แล้วกัน นะครับ ถ้า FC ท่านใดชอบ6ก็วิ่ง 6รูด6แทนได้นะเมื่อวานฟันให้ผิดหมดเลยนะครับ ตัวเจาะนะครับให้4 6นะครับ ผมเขียนให้ผิดเนี่ย เดี๋ยวนะขออภัยนะ ทีนี้4 6นะครับ6 9เดี๋ยวเขียนทำไมนะ เป็น4 9นะครับ เห็นกันเนาะ ครับ เลขฟันก็ตัวนี้เด้อ ครับ 4 6 4 9 6 9เนาะ ผมวางให้8ใน5นะครับ ตัวเจาะ8นะครับเป็น80ผมติดศูนย์ไว้ให้นะเพราะว่า0ก็ยังเป็นเลขที่มาอะไรนะเป็นเลขเด่นของฮานอยปกตินะครับ83เนี่ย84เด้อ ถ้าผมพูดอีสานนี่จะฟังออกกันบ่ มาดูตัว เจาะ5กันบ้างนะครับ ให้58 50 53 56นะครับ อ่านกันออกเนาะ ตัวกันนะครับ ให้เป็น52 87 3ตัวนะครับ จดเล่นๆก็จดเล่นๆดูก่อนได้นะครับ แต่ถ้าแนวทางเข้ามาก็เสียดายนะเพราะว่ามัน3ตัวถ้าเข้าเนี่ย มูลค่าจำนวนเงินคูณมันเยอะกว่านะครับ ฟัน8ให้นะครับ สายวิ่งสายรูด ตัวเจาะนะครับผมให้เป็น80นะครับ82และ58ครับ6 VIP กันบ้างนะครับ7ตาม7ต่อนะครับกับ3ตัวฟันเจาะนะครับ7 2 7 6อ่านกันออกนะครับ7 1และ7 9นะครับ มาดูตัวเจาะ3กันบ้างครับ3 7นะครับ ให้เลขเดิมเนาะใครจะมารู้อาจจะมาก็ได้นะครับ3 9 8 3 6เทียบกันนะครับ7 8 3 5 3 7 6และ7 3 9นะครับ ผมฟันให้ ไหนล่ะต้องหาก่อน76นะครับ71และ39นะครับ สายวิ่งสายรูดผมฟันให้เป็น7แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ รับทรัพย์รวยๆขอให้แนวทางเข้ามาปังๆขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ